สวัสดีค่ะ อีฉันชื่อเกรซ ฉันเป็นผู้หญิงที่เป็นพรายน้ำ วันนี้ฉันจะมาเล่นกับอีพวกสี่ตัวนี้ แล้วแม่งตัวหาเลยนะแต่งตัวเหมือนกัน โอ้โห อะไรเนี่ย เฮ้ยฉันจะมาจัดการอีแมลงสาบหน้าตาเหมือนกันอีกแล้วเหรอ เนาะ อุ๊ยเขาเปลี่ยนชุดกันแล้วแหละอุ๊ยแต่ก็ยังไงมันก็เหมือนกันอยู่ดีเว้ย อ่าถึงเวลาที่เราจะออกไล่ล่ากันแล้ว <laughs> มันอยู่ที่ไหนกันเนี่ยฮะ ปักตรงนี้ก่อนดีกว่า แล้วเราก็จะไปหานาง เดี๋ยวๆนะ นางต้องอยู่แถวนี้แน่ๆ ฉันสัมผัสได้ นั่นไง เจอรอยตีนแล้วครับดิ่ง อี เอ นี่แน่ อ้าว อีหอยไม่อยู่ เอ๊ะ นางไปไหนของนางแล้ววะ แสดงว่าต้องอยู่ตรงนู้นแน่ๆเลย นั่นไง กูเห็นหัวอยู่ไกล นั่นไง ฉันเจอแล้ว คุณพยาบาลใช่ไหม ไม่ใช่สิ ใครวะ นี่แน่ ไม่โดนนี่ฮะ น้องแองเอง อุ๊ย อ้าว ไม่โดน ว้าว อย่า ไม่ มันตีหลังฉันค่ะ มันทำร้ายฉันค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ อีเวนนี่ มึง มึง หนีกูไม่พ้นหรอกอีเวน ฝากก่อนอีเวน มานี่ค่ะ มาครับผม มา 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 อีนี่ บังอาจ มึงโดนกูแน่ มึงต้องโดนกูแน่แน่ เอาสิ โดดสิ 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 ไม่โดด นั่นแน่ ไม่โดดเก่ง อีนี่ มันน่า มันน่า มันหนกมกรามา อุ๊ย ฉันมองไม่เห็นเลยอ่ะ นี่แน่ตีหนึ่งที ตีหนึ่งทีแบบเจ็บๆ นั่งลงข้าว <laughs> เธอหนีไม่พ้นหรอก เธอหนีไม่พ้นหรอก อุ้ยห่าติดคือ โอ้ยติดคือ เดี๋ยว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 หนีไม่พ้นหรอก <laughs> หนีไม่พ้นแน่ๆเลย เออเฮ้อเฮ้อเฮ้อ เอาสิ โดดสิ โดดสิ เออ โดดไปเลย อ่า โดดมาก็โดดกลับครับผม มึงโดนแน่อีนี่ มังอาจ พัวแม่ง ไว้เพิ่มไม่ได้ไว้ไม่โดนอะไรเลย ไม่เจ็บเลย อีนี่ อีนี่ <laughs> เก๋มากๆเลย มานี่ รู้อยู่ว่าเมื่อย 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 มานี่ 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 นั่งลงไปเลย <laughs> ฉันต้องไปหาคนอื่นมาแล้วล่ะ นะ มีคนทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ เนี่ย ฉันเห็นอยู่นะ ใครก็ไม่รู้ทำอะไรอยู่ตรงนั้นนะ จะบอกว่าอันนี้เป็นหวัดนะ เพราะว่ามัน <laughs> ยังไงอะ เออ นั่นแหละ เป็นหวัด พังนี่ก่อนอุ้ยอีห่าพังไม่ได้นี่เนี่ยพังประตูมิติก่อนนะ เฮ้ยแสงแดดเจ็ดจ้าเฮ้ยมีคนช่วยอีนั่นแล้วเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ ฉันต้องไปหามันให้เร็วที่สุด มึงอยู่ที่ไหนมึงอยู่ที่ไหนมึงอยู่ที่ไหน มาแล้วจ้ะ อ่าบางอาจฮิวต่อหน้าต่อตากูอย่างนี้ ฮิวต่อหน้าต่อตาฉันอย่างนี้ไม่ได้เลย อะไรอีแมลงสาบจะฮิวเหรอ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 ฮะ เอารอบหนึ่งนี่เนี่ยไม่ต้องมาเลยโอเคเอาอีนี่ไปนั่งอีกรอบหนึ่ง มาครับผมตอนนี้เพิ่งปั่นไปแค่หนึ่งเครื่องเองนะ เดี๋ยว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 อีนี่มึงทำอะไร ฉันรู้ว่ามีคนหนึ่งนี้อ่า เพิ่มปั่นไว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอยู่ที่ไหนมึงอยู่ที่ไหนคนไหนของโลกเอ๊ะทำไมมันปั่นกันไวจังวะเดี๋ยว ปั่นไวเกินไปไหม เดี๋ยวก่อนนะ นี่เนี่ยปักตรงนี้ก่อนอีเวน อ่า อยู่ตรงนี้นี่เองเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดักรอไว้ก่อนดักรอไว้ มาทำไมอีหอยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยโดนด้วย <laughs> นี่แน่กระโดดไปเลยเว้ยหน้าแหกร้องไห้ร้องไห้ฟ้องแม่อ่ะไปรับอีนั่นก่อน ไปรับอีนั่นก่อน ว่ามันลุกเองได้แน่ๆเลยวะ แม่งเพื่อนอยู่แถวนู้นจริงด้วย นอนนะ โอเคมาแล้ว อ่ามาแล้ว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 อ่าอีช่างเครื่องกล เปลิงคือลายต่อไป มานี่อีช่างเครื่องกล มานี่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 อะไรอะไรอะไรดิ้นทำไมดิ้นทำไมรู้อยู่ว่าดิ้นอ่ะนั่งไปก่อนนะครับผม <laughs> เป็นไบโพล่านี่บ้าเดี๋ยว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 ตรงนู้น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  โอ้โหนี่ก็เปิดวาร์ปเก่งเปิดวาร์ปกันเก่งเปิดวาร์ปกันเก่งนักใช่ไหมฮะเปิดวาร์ปเก่งเดี๋ยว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  พังไม้ก่อน นี่นะอีเวนอะไรมึงจะไปช่วยอีนั่นใช่ไหม กูรู้นะช่วยดิช่วยเลยช่วยเลยถ้าอยากช่วยก็ช่วยเลยถ้าอยากช่วยก็ช่วยเลยช่วยสิ ช่วยเลยอีนี่นี่แน่อีห่าโดนหนึ่งที มา อีเวนจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนอะจริงๆมันพุ่งได้นะอีเนี่ยแต่ว่าเรายังไม่ชำนาญเท่าไหร่อะไรมึง อะไรมึงอะไร อะไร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  พังไปเลยหุ่นเวนเนี่ยพังไปเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมอ่ะเห็นไหมอ่ะ มา อยู่ตรงนี้ดีๆไม่ได้ใช่ไหมงั้นก็เอาตรงนี้เลยล่ะอีเวน มา อีห่านี่ นั่งลงไปเลยครับหนึ่งที่ อี เอ ไป ไปหาก่อนว่ามีใครมาแถวนี้ไหม โอ้โหนี่ก็ปั่นกันไวเนาะปั่นไวเก่งปั่นกันเก่ง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน กูไม่ต้องอยู่ตรงนู้นแน่ๆเลยมันน่าจะวาร์ปมาช่วยเพื่อน แน่ๆเลย แน่ๆเลย นี่เนี่ย หาก่อนอีเวน เออ อ่าเจอแล้วหนึ่ง อี เอ มา โดนกูแน่ <laughs> นี่แน่เอ้ยไม่โดนเลย นี่แน่อ้าว ทำไมไม่โดนนะ ไม่โดนเก่งเวอร์ พังไม้ก่อนอีเวน นี่แน่ ฟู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 แล้วก็ฟูสมวกกับ เอาดิเออ พับไม้ต่อครับผม <laughs> นี่แน่โดนไหม นี่แน่โดนหนึ่งที ตายไหมจะตายไหม มา มา อยู่ไหนนะแมลงสาบแมลงสาบจะไปไหนลูก อ่าแม่งเข้าประตูผีอีกละอีห่าเข้าเก่งเข้าเก่งเนาะ ตีแบบฟรีฟรีตีแบบฟรีฟรีเลยอ่ะ ทางไม้ก่อนอีเวนอ่ะวาร์ปตรงนู้นกันหนึ่งที โอเค วาร์ปมาตรงนี้หนึ่ง อี เอ เพราะว่านางอยู่ตรงนี้ไง มา อย่าเพิ่งจุดนะกูขอร้องมึงอย่าเพิ่งจุด โอเค เดี๋ยวนอนก็มาช่วยเพื่อนแหละ แน่ๆแมลงสาบอีกตัวมันต้องมาช่วยเพื่อน เดี๋ยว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  อย่าหนีดิ้นสิดิ้นทำไมเนี่ยเนอะดิ้นทำไมฮะนั่งก่อนอีเวนเอาไปนั่งรอน เดี๋ยวเราหาก่อนนะว่ามีใครอยู่ตรงนี้มั่งปักหมุดไว้ตรงนี้ก่อนอ่า มึงจุดแล้วใช่ไหม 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 <laughs> อ่ามีการปักไว้ตรงนี้ด้วยอ่าเปิดประตูเก่ง เปิดประตูเก่ง <laughs> อุ้ยอย่า เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูนะว่ามันพุ่งได้เห็นไหม เห็นนะเนี่ยเห็นปะเนี่ยเห็นไหมพุ่งได้ แม่พุ่งได้เนี่ยเห็นปะแม่พุ่งได้ นี่เห็นปะทำวิธีให้ดูมามานี่เลยมึงอะ ต้องโดนนั่ง มาเลยมานี่เลยไปนี่ที่นั่งของแกเอาไปเลยค่ะ <laughs> ว่ายน้ำว่ายน้ำแล้วก็พุ่งไปอีกรอบหนึ่งด้วยโอ้โหชนต้นไม้อีก <laughs> โอ้ยเก๋มากเก็บสี่แบบสวยๆ